สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล ก็จะนำเหรียญชนิด1บาท รุ่นเก่าพระเศียรเล็กของรัชกาลที่ 9 มาให้ข้อมูลเพื่อนๆได้รับชมกัน ก่อนอื่นนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ทางช่องจะมีกำลังใจทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมตลอดไปเกี่ยวกับเหรียญแปลก ครับก็คลิปนี้นะครับ จะมานำเสนอวิธีการดูเหรียญพระเศียรเอียงนะครับ แล้วก็จะแบ่งปันเหรียญพระเศียรเอียงให้เพื่อนๆนักสะสมท่านใดที่มีความสนใจและต้องการช่องสมาคม ชาแนล ยินดีแบ่งปันนะครับ ครับก็มาชมนะครับ มาชมเหรียญ มาชมข้อมูลเหรียญพระเศียรเอียงนะครับ แนะนำลักษณะแบบไหนที่จะถูกต้อง แนะนำให้ท่านผู้ชมได้ดูพระเศียรเอียงนะครับ หลายๆช่องนะครับ เขาแนะนำเขาก็เอาพระบรมรูปตรงขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วเขาก็หมุนไปด้านหลังนะครับ พอหมุนมาด้านหลังปุ๊บเขาก็เรียกว่าพระเศียรเอียงนะครับ ก็ยังไม่สอดคล้องกับคำอธิบายนะครับ ช่องสมาคม ชาแนล ก็เลยมีวิธีการใหม่ๆมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รับรู้ได้รับชมให้ถูกต้องนะครับ แนะนำเหรียญพระเศียรเอียงนะครับ ต้องทำเหมือนช่องสมาคม ชาแนล นะครับ รูปวัดจะทิ่มลงนะครับ ถ้าจะดูเหรียญพระเศียรเอียงที่ถูกต้อง รูปวัดจะทิ่มลง แล้วก็หมุนไปด้านหลังครับ นี่ก็คือพระเศียรนะครับ ด้านหลัง พระเศียรเอียงนะครับ พระเศียรเอียง นี่คือวิธีการที่ถูกต้องในการแนะนำให้ดูพระเศียรเอียง อย่างนี้ก็เอียงไปด้านขวา เรียกว่าเอียงลงนะครับ เรียกว่าเอียงลงนะครับ อย่างนี้ รูปวัดตรงขึ้นอย่างนี้ แล้วก็หมุนไปด้านหลังอย่างนี้ ไม่ใช่พระเศียรเอียง อันนี้วัดเอียงนะครับ รูปวัดเอียงนะครับ ครับก็ท่านใดนะครับมีความ ต้องการนะครับ อยากได้ เหรียญพระเศียรเอียง ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่ นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ของร9ร10นะครับ กาญจนา นะครับ เราก็มีทั้งหมดนะครับสำหรับพระเศียรเอียง หรือว่าวัดเอียง นะครับ ทางช่องของเรายินดีแบ่งปันนะครับ ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้ ทางไลน์นะครับ เบอร์ไลน์ 0826691762 นะครับ ราคาพูดคุยกันหลังไมค์ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ